จ่าเข้มโคตรจันทึกสบถพลางเหยียบคันเร่งลงไปจนมิด เครื่องยนต์ที่ดัดแปลงเป็นรถแข่งมาโดยเฉพาะควบทะยานพุ่งปาดผ่านโค้งถนนไปอย่างน่าหวาดเสียว รถเก๋ง 3-4 คันที่รับสัญญาณไฟเขียวจากถนนฝั่งตรงข้ามรีบเบรกอย่างตาลีตาเหลือก แต่ก็ไม่วายที่จะแฉลบกินทางเข้ามาหารถออสตินรุ่นพระเจ้าเหายังช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ระวังพี่จ่าขวามือ อินตองซึ่งนั่งเอามือยึดผนังเบาะเกรงตัวรีบอยู่ท้ายรถร้องเอตโลด้วยความตกใจเมื่อเห็นออสตินแฉลบวูบเข้าไปหารถสองแถวที่วิ่งทื่อเข้ามาเหมือนกับจะไม่ยอมลดวาลาศอกตามธรรมเนียมของเจ้าถนนอยู่ในปัจจุบัน จ่าเข้มหักพวงมาลัยกลับคันชนด้านขวาเฉียวตูมเข้าไปที่หน้าหม้อรถสองแถวเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ความเร็วและแรงปะทะอันมหาศาลของมันทำให้เจ้ารถสองแถวคันดังกล่าวหมุนขวางอยู่กลางถนน แต่โชเฟอร์ก็มีสติดีพอที่จะประคองรถแฉลบออกให้พ้นสี่แยกได้อย่างทุลักทุเลเต็มที เหล็กกันชนของออสตินที่ออกแบบสร้างเป็นพิเศษแต่ทว่าจงใจทำให้เกิดรอยกระดำกระด่างและบุบบู้ไปตลอดทั้งแผงย่นเข้ามาติดกับหม้อน้ำ บังโคลนและฝากระโปรงซึ่งผุพังอยู่ก่อนแล้วโดนแรงปะทะปลิวกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เหลือแต่ตัวเครื่องยนต์รถแข่งที่แผดเสียงสนั่นหวั่นไหวจนทุกคนต้องหันมามองด้วยความตกใจ รถโตโยต้าคลาวป้ายสีเขียวที่รับดวงชีวันหนีออกมาจากป่าลีดอาบอบนวด ควบทะยานขึ้นสะพานคลองตันโดยมีรถเบนซ์สีแดงเสาอากาศสูงของลูกน้องเสียอยู่จี้ก้นไปติดๆพอไฟท้ายรถหายลับลงไปตามทางลาดเบื้องหน้า ออสตินรุ่นพระเจ้าเหาก็เร่งความเร็วตามขึ้นไปโดยทิ้งระยะห่างพอสมควรเพื่อมิให้รถทั้งสองคันที่วิ่งไล่ตามกันอยู่นั้นผิดสังเกตอยู่ในที จ้า ดับไฟหน้ารถหล่นนชัยหัวหน้าแผนกรหัสของ CIA ออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม พร้อมกับเล็งปืนอเมริกัน 180 ไปยังเป้าหมายเบื้องหน้าเหมือนกับจะตรวจสอบกลไกเลเซอร์ล็อกของปืนที่มีอำนาจสูงที่สุดในโลกเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง จ่าเข้มเอื้อมมือไปกระแทกปุ่มเปิดปิดไฟหน้ารถ บัดดลนั่นเองแสงไฟที่สาดเป็นลำอยู่เบื้องหน้ากระดับมืดลงอย่างกระทันหัน ช่วงการจราจรที่ค่อนข้างจะเบาบางเนื่องจากเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรทำให้รถทั้ง3คันใช้ความเร็วห่อตะบึงแข่งมฤตยูไปบนถนนได้อย่างเต็มที่ ตามมันไปเรื่อยๆจ้า ลองแบบนี้พวกมันต้องออกถนนสุขุมวิทแน่ๆหล่นนชัยดึงปืนกลับเข้ามาพาดตักแล้วออกคำสั่งให้จ่าเข้มใช้ความเร็วติดตามรถทั้งสองคันต่อไปอีกอย่างไม่ให้คลาดสายตา หัวหน้าจะส่องมันที่ไหนครับ ผมคิดว่าบนสะพานพระโขนงเหมาะที่สุด จ่าเข้มพูดพลางจ้องสายตามองไฟท้ายของรถเบนซ์สีแดงที่สว่างจ้าอยู่เบื้องหน้า พร้อมกับบังคับพวงมาลัยรถทิ้งระยะไล่ตามไปอย่างไม่ลดละ ตามมันไปเรื่อยๆกันแล้วกันถ้าขืนซัดกันบนสะพานพระโขนงตำรวจไล่ซิวพวกเราแน่ มันไม่ใช่ในหนังจ่านี่มันเรื่องจริงขืนยิงกันบนสะพานตำรวจที่อยู่ในโรงพักพระโขนงคงแหกกันออกมาเป็นฝูง ตามมันไปก่อนกันแล้วกัน หล่นณชัยปรามจ่าเข้มออกไป พร้อมกับสั่งให้หัวหน้าชุดหน่วยล่าสังหารของ CIA ติดตามรถทั้งสองต่อไปอีกเพื่อหาโอกาสเหมาะที่จะเล่นงานต่อไป พอรถทั้งสามวิ่งเข้ามาถึงย่านพระโขนงซึ่งมีการจราจรที่หนาแน่นพอสมควรก็ต้องลดความเร็วลง และเป็นที่น่าสังเกตว่าแทนที่รถโตโยต้าคลาวที่ดวงชีวันนั่งอยู่จะเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยอันเป็นที่ตั้งของแฟลตแหลมทองซึ่งหญิงสาวพักอยู่กลับเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานพระโขนงไปอย่างรวดเร็ว สนุกละมึงรอให้ถนนว่างกูจะแสดงฝีมือกลางปีให้พวกมึงดู สงสัยพวกมันออกถนนสายบางนาตราดแน่หัวหน้า จ่าเข้มคำรามออกมาด้วยความย่ามใจพร้อมกับเอื้อมมือไปดึงปุ่มสวิตช์ไฟหน้ารถสว่างจ้าเนื่องจากเข้าเขตย่านการจราจรที่คับคั่งพอสมควร รถทั้งสามคันเลี้ยวตามกันขึ้นสะพานพระโขนงด้วยความเร็วสูง โตโยต้าคลาวป้ายเขียว6สูบก็มีฝีเท้าจัดจ้านพอสมควร ถึงแม้รถเบนซ์จะจี้ไถก็ไม่ยอมลดละ อาศัยเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูงควบทะยานต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต หลังจากขับแซงซ้ายแซงขวาไล่ตามกันอย่างบ้าดีเดือดบนถนนสุขุมวิทอยู่ชั่วอึดใจ รถทั้งสามคันก็เลี้ยวซ้ายขึ้นถนนสายบางนาตราด แล้วเร่งความเร็วไล่ตามกันต่อไปอย่างบ้าคลั่ง รถเบนซ์สีแดงพยายามจี้ไถรถโตโยต้าคลาวแต่โชเฟอร์ของโตโยต้าคลาวก็ใจถึงไม่ใช่เล่น ขับรถปาดออกไปเกือบชิดขอบถนนทางด้านขวามือเล่นเอารถเบนซ์ต้องลดความเร็วลงอย่างกระทันหัน ถนนสายบางนาตราดค่อนข้างจะเปลี่ยวและมืดเอาการ ถึงแม้ว่าจะมีรถสวนไปมาแต่รถทุกคันก็ไม่ได้ผิดสังเกตในการแข่งพายุของรถทั้งสามคันแต่อย่างใด ต่างคนต่างก็ใช้ความเร็วสูงเพื่อเดินทางให้ถึงที่หมายปลายทางให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ โดยปราศจากความสนใจต่อสภาพสิ่งที่เป็นอยู่ข้างๆไปโดยปริยาย ป้ายหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีสว่างโพลนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์สะท้อนของไฟหน้ารถเบื้องหน้า จ่าเข้มเหยียบคันเร่งจี้ท้ายรถเบนซ์กระชั้นเข้าไปอีกพร้อมกับชำเลืองสายตามองไปที่เกวัดความเร็ว ซึ่งขณะนี้เข็มของมันกระดิกผ่านหมายเลข190 กิโลเมตรไปอย่างช้าๆด้วยความพึงพอใจ ไม่ต้องแซงโค้งถนนข้างหน้า ระวัง หล่นณชัยออกคำสั่งขึ้นมาห้วนๆพร้อมกับแย่ลำกล้องปืนอเมริกัน180ออกไปทางช่องกระจกหน้าซึ่งโล่งตลอดเนื่องจากแผ่นกระจกโดนกลไกอิเล็กทรอนิกส์ดึงลงไปซ่อนเอาไว้ในตัวถังรถอย่างแนบเนียน เสียงดังเหมือนกับกระจกแตกดังลั่นขึ้นมาทางด้านซ้ายขวา รณชัยหันขวับไปดูก็มองเห็นกระจกท้ายรถซึ่งติดกับหลังคาด้านบนหลาวเป็นทาง เศษกระจกร่วงพลูลงมามองเห็นอย่างถนัดถนี รณชัยใจหายวาบเขารู้ได้ทันทีว่า ขณะนี้กระจกท้ายรถออสตินคงจะโดนปืนเก็บเสียงระดมยิงจากรถเบนซ์ที่ห่อตะบึงอยู่เบื้องหน้าเข้าให้แล้ว กระสุนเก็บเสียงซึ่งเขาไม่ทราบตำแหน่งที่ตั้งของปืนทะลวงผ่านช่องกระจกหน้า แล้วทะลุกระจกท้ายรถแตกละเอียดโดยที่ตัวเขาเองและอินตองไม่ได้รับอันตรายแม้แต่นิดเดียว จะว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็เหลือจะเดา สำหรับนัดแรกที่พวกมันยิงสวนเข้ามาอาจจะพลาด แต่ก็ไม่แน่นักสำหรับนัดต่อไป เร็วเท่าความคิดหัวหน้าแผนกรหัส CIA และล่ำลักขึ้นมาด้วยความตกใจ เบาๆจ้า เราโดนยิงด้วยปืนเก็บเสียง จ่าเข้มผ่อนเท้าจากคันเร่งเข็มยาวที่เกวัดความเร็วกระดิกผ่านหมายเลข190ลงมาที่120ในช่วงพริบตาเดียว พร้อมๆกับที่รถเบนซ์และรถโตโยต้ากลาวพุ่งทะยานหนีห่างออกไปเกือบ100 เมตรมองเห็นไฟท้ายลิบๆอยู่ในความมืดทะมึนเบื้องหน้า ถากกระบาลผมไปนิดเดียวถ้ามันยิงออกมาจากท้ายรถเบนซ์ทำไมมองไม่เห็นพวกมันในกระจกข้างโผล่ปืนออกมาล่ะครับหัวหน้า อินตองซึ่งนั่งตัวเลียบอยู่ท้ายรถบ่นพึมพำออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ พวกมันอาจจะยิงออกมาจากฝาครอบกระโปรงท้ายรถก็ได้ รถของพวกมันอาจจะดัดแปลงมีพลปืนท้ายซ่อนอยู่ที่เก็บของท้ายรถก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน เร่งเครื่องจี้ท้ายรถมันเข้าไปอีกนิดจ้า รณชัยพูดพลางขยับตัววางปืนอเมริกัน180พาดกับขอบช่องกระจกหน้ารถในลักษณะท่าพาดยิง และหันไปกำชับจ่าเข้มให้เร่งความเร็วของรถขึ้นอีกด้วยน้ำเสียงหลอนลน ออสตินรุ่นพระเจ้าเหาเร่งความเร็วทะยานจี้ไถรถเบนซ์ขึ้นไปอีกอย่างกระชั้นชิด จากระยะ100 เมตรค่อยๆขยับเข้าไปเป็นระยะ50 เมตร แสงไฟหน้ารถซึ่งปิดสนิททำให้รถเบนซ์เบื้องหน้าตรวจการรถออสตินไม่เห็นเท่าที่ควร รณชัยเล็งปืนอเมริกัน180ด้วยความใจเย็น ชั่วอึดใจก็เหนี่ยวไกด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัวออกไปทันที เจ้าปืนเทวดาก็ส่งเสียงกัมปนาทขึ้นมาอย่างสนั่นหวั่นไหว กระสุนในแมกกาซีนจากจำนวน177นัดพลั่งพลูออกจากปากลำกล้องเหมือนกับห่าฝนเหล็ก เป้าหมายก็คือรถเบนซ์สีแดงที่วิ่งควบเป็นหมาโดบยาอยู่เบื้องหน้า ถึงแม้จะเป็นกระสุนแบบลูกกรด.22 LR แต่เนื่องจากอำนาจการยิงที่รุนแรงและกลุ่มกระสุนรวมกันเป็นกระจุกก็เลยทำให้เกิดแรงปะทะอย่างมหาศาลฉีกกระจกด้านซ้ายของรถเบนซ์แตกกระจายเหมือนกับแผ่นข้าวเกรียบโดนกระทืบ และนอกจากนั้นแนวกระสุนก็ยังทะลุทะลวงเข้าไปข้างในผ่านเบาะนั่งผ่านเนื้อหนังของกลุ่มลูกน้องเสี่ยหยูที่นั่งแออัดยัดเยียดอยู่ข้างในเวอะวะเหมือนกระโดนสะเก็ดระเบิด ตับไตไส้พุงทะลักออกมาอย่างน่าสยดสยอง อำนาจของกระสุนไม่หยุดยั้งเพียงแค่นั้นแต่ยังทะลุทะลวงผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์แล้วระเบิดชิบหายวายวอดไปชั่วพริบตา รถเบนซ์สีแดงฉลับและพลิกคว่ำ 3-4 ตลบลงไปนอนตะแคงหลอหมุนติ้วไฟลุกโชนขึ้นมาอย่างน่ากลัวที่ขอบถนนทางด้านซ้ายมือ แซงโตโยต้าขึ้นไปจ้าปาดหน้าให้จอดเราจะจับเป็นดวงชีวัน รณชัยพูดพลางปลดล็อกแมกกาซีนจานซึ่งขณะนี้มีแต่ความว่างเปล่าเนื่องจากกระสุนถูกระดมยิงออกไปจนเกลี้ยงแมกกาซีนออกทิ้งแล้วเอื้อมมือไปรับแมกกาซีนสำรองจากอินตองซึ่งยื่นส่งให้อย่างรวดเร็วทันใจมาสวมทับลงไปบนตัวปืนพลางกดล็อกให้เข้าที่ด้วยท่าทางรีบร้อน จ่าเข้มเร่งความเร็วรถออสตินขึ้นไปปาดหน้ารถโตโยต้าคลาวแล้วเปิดไฟสัญญาณเหลียวซ้ายกระพริบเป็นจังหวะจังหวะเหมือนกับจะส่งสัญญาณให้รถโตโยต้าคลาวจอดชิดซ้ายอยู่ในที รถโตโยต้าคลาวลดความเร็วลงนิดนึงพร้อมกับเปิดไฟสัญญาณเหลียวซ้ายกระพริบเป็นจังหวะจังหวะเหมือนกับจะยอมทำตามคำสั่งของรถออสตินที่วิ่งอยู่ข้างหน้า จ่าเข้มชำเลืองดูกระจกท้ายรถพร้อมกับแสยะยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ พลางลดความเร็วของรถลง บัดดลนั่นเองแทนที่โตโยต้าคลาวจะจอดมันกลับเร่งเครื่องยนต์พุ่งเข้าชนท้ายรถออสตินทันที จบตอนที่ 35 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ กันชนอันหนาเตอะของโตโยต้าคลาวป้ายเขียวกระแทกโคมเข้าไปที่ท้ายรถออสตินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว รถออสตินเสียหลักฉลับพุ่งออกไปขวางลำอยู่กลางถนนแล้วหมุนติ้ว 3-4 รอบ รณชัยและอินตองที่นั่งอยู่ในรถกระดอนศีรษะปะทะกับตัวถังรถดิ้นคลุกคลักคลุกคลัก แต่จ่าเข้มตั้งสติแน่วแน่พยายามเลี้ยงพวงมาลัยรถอย่างเต็มความสามารถจนกระทั่งออสตินสิ้นฤทธิ์ฉลับเอาหัวรถไปซุกอยู่ที่ขอบถนนทางด้านขวามือจวนแจที่จะหลุดออกจากขอบถนนที่สูงเอาการอยู่ล่อมล่อ รถทำท่าจะไหลลงขอบถนนจ่าเข้มกระแทกเบรกสุดแรงเกิดพลางสบถออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ไอ้กลวก เผลอแป๊บเดียวเสือกอัดตูดกูได้ เดี๋ยวถ้ามึงกูจะไล่ให้ไฟแลบเลย ยิงแม่งเลยหัวหน้า ส่วนหัวรถออสตินขางเติงอยู่บนขอบถนนจ่าเข้มกระแทกเกียร์ถอยหลังเร่งเครื่องยนต์พร้อมกับตีวงให้รถเลี้ยวกลับไปทางถนนซึ่งขณะนี้มองเห็นไฟท้ายของโตโยต้าคลาวลิบๆอยู่เบื้องหน้า พลางควบอีแก่รุ่นพระเจ้าเหาทะยานออกไปเหมือนกับติดปีกบิน ดวงชีวันอยู่บนรถคันนั้นเราต้องการตัวเธอเพื่อหาข่าวกรอง รณชัยตอบห้วนๆพร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งยึดขอบตัวถังเอาไว้แน่น อินตองซึ่งดิ้นคลุกคลักกระดอนไปกระดอนมาอยู่ที่ท้ายรถหันไปมองเบื้องหลัง แล้วยื่นหน้าเข้ามาพูดให้ทั้งสองฟังด้วยน้ำเสียงกระหืดกระหอบ ไม่ชิบหายวายวอดหมดแล้วหัวหน้า รณชัยเอื้อมมือไปขยับกระจกท้ายมองดูเหตุการณ์ทางเบื้องหลังด้วยท่าทางร้อนลน ถึงแม้รถออสตินจะวิ่งห่างมาจากบริเวณที่รถเบนซ์โดนยิงคว่ำไปพอสมควร แต่เนื่องจากฤทธิ์เดชของไฟที่โหมกระพือขึ้นมาท่วมคันรถก็เลยทำให้มองเห็นประกายไฟสว่างจ้าอยู่ในความมืดทางเบื้องหลังอย่างถนัดชัดเจนพอสมควร ถึงรอดก็คงเหลียงไม่โต เหยียบให้มิดจ้าประเดี๋ยวผมจะยิงยางหลังของมัน รณชัยคำรามออกมาด้วยความย่ามใจพร้อมกับขยับอเมริกันเลเซอร์180ขึ้นวางพาดขอบกระจกหน้ารถ ศูนย์เลเซอร์ล็อกเล็งไปยังไฟถ่ายซึ่งมองเห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้าด้วยความปราณีตยิ่งกว่าทุกครั้ง จ่าเข้มเร่งความเร็วเครื่องยนต์รถแข่งที่ซ่อนอยู่ในสภาพของรถสปลังเคจนเข็มวัดความเร็วกระดิกขึ้นไปเกือบจะสุดเกเครื่องวัด กระแสลมที่พัดย้อนสวนเข้ามาอย่างรุนแรงทำให้จ่าเด่นตายจากสมรภูมิเวียดนามเอื้อมมือลงไปหยิบแว่นพลาสติกแบบนักแข่งรถที่วางอยู่บนชั้นใต้หน้าปัดรถขึ้นมาใส่ด้วยท่าทางร้อนลน แล้วเหยียบคันเร่งลงไปอีกด้วยความฉุนเฉียว พร้อมๆกับสบถออกมาดังๆไอ้ฮาเหยียบเกือบ220ก็ยังไล่มันไม่ทัน สงสัยจะเป็นรถดัดแปลงเหมือนเราแน่ๆหัวหน้า รณชัยไม่ตอบหัวหน้าแผนกรหัสของ CIA เล็งปืนเทวดาต่อไปด้วยความใจเย็น จ่าเข้มเร่งความเร็วของรถกระชั้นเข้าไปอีก แต่บัดดลนั่นเองไฟท้ายของรถโตโยต้าคลาวซึ่งสว่างโพลนอยู่ในความมืดเบื้องหน้าก็หายแวบไปเอาดื้อๆเล่นเอาอินตองซึ่งขยับศีรษะขึ้นมาพาดพนักพิงดูเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยใจจดใจจ่อถึงกับอุทานออกมาดังๆชิบหายแล้วพี่จ่า มันดับไฟวิ่งหรือเหลียวลงข้างทางก็ไม่รู้ ไม่ได้เหลียว รถของมันดับไฟวิ่งประเดี๋ยวอัวจะเจาะยางท้ายของมันให้ดู หัวหน้าแผนกรหัสลีตามองดูแสงสีแดงซึ่งสว่างเรืองอยู่ที่ศูนย์หน้าของปืนอเมริกัน180พลางคำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม รณชัยเล็งอยู่ชั่วอึดใจก็เหนียวไกลั่นกระสุน.22 LR ออกไปอย่างปราณีตบรรจง เป้าหมายก็คือยางถ่ายของรถโตโยต้าคลาวที่วิ่งดับไฟมืดอยู่ในระยะประมาณเกือบ100 เมตรนั้น เสียงระเบิดของอเมริกัน180รัวติดต่อกันเหมือนกับข้าวตอกแตก และก็แม่นเหมือนกับผีจับยัด ลูกกระสุนของปืนเทวดาที่พลั่งพลูออกจากปากลำกล้องอย่างกระหาฝนทะลวงเข้าไปเจาะยางหลังของโตโยต้าคลาวระเบิดยับเยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว โตโยต้าคลาวส่ายวูบวาบเหมือนกับงูเหลือยแล้วฉลับแวบลงไปข้างทาง โชเฟอร์พยายามขืนพวงมาลัยอย่างเต็มที่แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ส่วนหัวของรถหลุดวูบออกไปจากขอบถนนแล้วทิ่มพรวดลงไปในแอ่งน้ำซึ่งลึกพอสมควร โชเฟอร์รถโตโยต้าคลาวซึ่งคงจะมีสติพอสมควรกระแทกเบรกสุดแรงเกิด และก็เหมือนกับโชคช่วยส่วนหัวของรถเกิดถลายไปปะทะกับมูลดินข้างๆแอ่งน้ำเสียก่อน แรงปะทะของมูลดินทำให้หยุดยั้งความเร็วของรถลงได้เกือบครึ่ง แต่อย่างไรก็ดีส่วนหัวของรถก็ยังกระแทกมูลดินแล้วทิ่มลงไปในน้ำเกือบมิดเหลือแต่ท้ายรถโผล่ค้างตึงอยู่อย่างน่าหวาดเสียว ออสตินซึ่งวิ่งควบตามมาชะลอความเร็วแล้วจอดรถเข้าชิดขอบทาง รณชัยผลักประตูรถถือปืนเทวดากระโจนผงลงไปด้วยท่าทางรีบร้อน อินตองซึ่งนั่งอยู่ท้ายรถเอื้อมมือขวาสปอตไลท์แบบกระเป๋ากระโจนลงไปยืนเคียงข้าง ส่วนจ่าเข้มปิดไฟหน้ารถแต่ยังคงติดเครื่องยนต์คุมเชิงอยู่ตลอดเวลา ฉายไฟอินตอง บังตัวถังรถเอาไว้ระหว่างพวกมันยิงสวนออกมา รณชัยออกคำสั่งให้อินตองขยับเข้าไปยังตัวถังรถด้วยความรอบคอบ พร้อมกระชากแวบออกไปยืนห่างจากรถออสตินพอสมควร อินตองกระโจนพรวดไปยืนบังอยู่ข้างๆตัวถังด้านนอกแล้วกดสวิตช์สาดลำแสงสปอตไลท์พุ่งปราดไปที่รถโตโยต้าคลาวที่ฉลับหัวทิ่มลงไปเกือบมิด พร้อมขยับศีรษะบังหลังคารถด้วยความระมัดระวัง แสงไฟจากสปอตไลท์ส่องกลาดเข้าไปกระทบกับช่องกระจกด้านข้างของรถโตโยต้าคลาว ซึ่งขณะนี้มองเห็นกระจกกำลังถูกไขลงอย่างทันชัดเจน มือมนุษย์ยื่นออกมาดึงขอบกระจกแต่แล้วก็ผุบลงไป อึดใจต่อมาก็มีปากกระบอกปืนโผล่ออกมาแทนที่แล้วยิงสวนออกมาที่แสงสปอตไลท์สองนัดซ้อนๆ กระสุนจากช่องกระจกด้านข้างของโตโยต้าคลาวพุ่งทะลวงเข้าไปกระทบกับตัวถังรถออสติน แล้วฉลับออกไปอย่างน่าหวาดเสียว รณชัยฟุบตัวเองลงหมอบกับพื้นปืนอเมริกัน180ถูกประทับเข้ากับซอกบา ขยับจะเหนี่ยวไกสาดกระสุนตอบโต้ออกไป แต่แล้วก็ชะงักหันไปปรามอินตองด้วยน้ำเสียงหลอนลน ดับไฟอินตองดับไฟ อินตองปิดสวิตช์ดับไฟสปอตไลท์พร้อมๆกับที่จ่าเข้มค่อยๆคลานลงมาหมอบข้างๆหัวหน้าแผนกรหัส พลางกระซิบถามด้วยน้ำเสียงหลอนลน ทำไมหัวหน้าไม่ยิงโน่นหัวหน้าคลานออกมาสองคนโน่น จวกเลยครับ สองสามประโยคสุดท้ายจ่าเข้มชี้มือให้ดูลูกน้องเสี่ยหยูสองคนที่ค่อยเปิดประตูรถด้านท้ายพลางกระโดดตุ๊บลงมาที่พื้นแล้วคลานหนีออกไปอย่างทุลักทุเลอยู่ท่ามกลางความมืดสลัว แต่ก็ยังพอที่จะมองเห็นความเคลื่อนไหวของบุคคลทั้งสองได้อย่างถนัดถนีพอสมควร รณชัยวาดศูนย์ปืนเข้าหาร่างลูกน้องเสียอยู่โดยไม่ต้องอาศัยศูนย์เลเซอร์ล็อก แล้วเหนี่ยวไกสาดกระสุนเข้าใส่ร่างที่คลานอยู่เบื้องล่างด้วยระบบ full auto รวดเดียวเกือบครึ่งแมกกาซีน กระสุนเกือบ100 นัดพลั่งพลูออกจากปากลำกล้องเป็นห่าฝนอำนาจที่ไหลแรงของมันฉีกเนื้อหนังและอวัยวะของบุคคลทั้งสองกระเด็นปลิวว่อนเหมือนเกษตรสวะ ร่างที่คลานเร็วจีอยู่กับพื้นหมดลมหายใจในบัดดล รณชัยวาดศูนย์ปืนเข้าหารถโตโยต้าคลาว เมื่อมองเห็นร่างหนึ่งหล่นตบลงมาจากบานประตูที่เปิดอ้าอยู่นั้น ขยับจะเหนี่ยวไกแต่ประสาทตาที่บอกกับตัวเองว่าเป็นร่างของผู้หญิงทำให้หัวหน้าแผนกรหัสของ CIA ชะงักงันไปชั่วอึดใจ ผู้หญิงผู้หญิง สงสัยจะบาดเจ็บ ผมลงไปเคลียร์นะครับหัวหน้า เสียงจ่าเข้มที่กระซิบกระซาบอยู่ข้างๆทำให้รณชัยจ้องเขม็งลงไปยังร่างที่นอนนิ่งอยู่ข้างๆรถโตโยต้าคลาวด้วยความตื่นเต้นสุดขีด มันเป็นร่างของผู้หญิงจริงๆอย่างที่จ่าเข้มพูดไม่มีผิด แม้สภาพของอากาศค่อนข้างจะมืดมองเห็นเหตุการณ์แต่เพียงเลือนลาง หัวหน้าแผนกรหัสก็จำเครื่องแต่งกายของดวงชีวันได้อย่างแม่นยำพอสมควร ร่างของดวงชีวันที่นอนนิ่งอยู่ข้างๆรถทำให้รณชัยบังเกิดความห่วงใยขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ความห่วงความอาทรที่บังเกิดขึ้นอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจทำให้รณชัยกระโจนพรวดลงไปบริเวณดังกล่าวด้วยความลืมตัวโดยมีจ่าเข้มกระโจนผึงตามไปติดๆ ประกายไฟสว่างแวบขึ้นมาเป็นทางยาวที่ช่องประตูด้านท้ายของรถโตโยต้าคลาวพร้อมๆกับเสียงกัมปนาทของกระสุนปืนดังสนั่นหวั่นไหว3นัดซ้อนๆกัน รณชัยสัมผัสกับแรงเสียดสีของกระสุนในขณะที่มันวิ่งผ่านร่างกายของเขาไปจนร้อนชาไปหมดทั้งตัว เหมือนกับโชคช่วยไม่ทราบว่าขาทั้งสองข้างของเขาสะดุดกับอะไรเข้าอย่างเต็มเปา จึงทำให้ตัวเขาเองล้มกระแทกลงกับพื้นอย่างเสียหลัก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่กลุ่มบุคคลซึ่งยังไม่ทราบจำนวนในรถโตโยต้าคลาวระดมยิงออกมาพอดี รณชัยจึงรอดตายจากกระสุนทั้ง3นัดไปอย่างปาฏิหาริย์ที่สุด ปืนอเมริกัน 180 ซึ่งหลุดกระเด็นจากมือไปตกข้างๆตัวจ่าเข้มที่พุ่งตัวเองลงหมอบกับพื้นได้อย่างหวุดหวิดเต็มทีถูกจ่าเดนตายขวาหมับติดมือเอาไป และกระโจนผึงเข้าหารถโตโยต้าคลาวด้วยท่าทางกระหายเลือด อย่าจ้าอย่ายิงผู้หญิง รณชัยหลองตะโกนไล่หลังจ่าเข้มด้วยความตกใจสุดขีดแต่ไม่ทันการเสียแล้วจ่าเดนตายกดปากลำกล้องปืนเทวดาเข้าหารถโตโยต้าคลาวพลางเหนี่ยวไกสาดกระสุนที่เหลือเกือบ70นัดเข้าใส่รถที่ทิ่มอยู่ในแอ่งน้ำอย่างเมามัน กระจกและตัวถังรถโดนกลุ่มกระสุนแตกกระจายและทะลวงเข้าไปถล่มทลายกลุ่มมือปืนของเสี่ยหยูที่แอบซุกซ่อนอยู่อีก2คนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีในชั่วพริบตาเดียว เงียบไม่มีเสียงกระสุนปืนยิงตอบโต้ออกมาแม้แต่นัดเดียว จ่าเข้มชะโงกหน้าเข้าไปดูในรถอยู่ชั่วอึดใจก็ก้มลงกระชากผมของผู้หญิงที่นอนนิ่งอยู่กับพื้นขึ้นมาเต็มแรง วิกผมสีทองที่หญิงสาวสวมใส่อยู่หลุดติดมือจ่าเข้มขึ้นมาทันที หัวหน้าแผนกรหัส CIA กระโจนพรวดเข้ามาหาหญิงสาวที่นอนอยู่กับพื้น พลางเอ่ยปากถามขึ้นมาด้วยความตกใจสุดขีด ดวง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบจากหญิงสาวที่รณชัยคาดว่าจะเป็นดวงชีวัน นอกจากเสียงอึกอักอึกอักอยู่ในลำคอ ความสงสัยทำให้รณชัยก้มสำรวจลงดูก็มองเห็นผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ถูกคาดปิดปากหญิงสาวเอาไว้อย่างแน่นหนา รณชัยเอื้อมมือไปกระตุกเชือกออกหญิงสาวพอถูกกระชากผ้าเช็ดหน้าออกก็ละล่ำละลักออกมาแทบไม่เป็นภาษาคน ลนช่วยแก้มัดให้ดวงด้วยพวกมันจับดวง ในขณะที่พูดดวงชีวันก็กระเสือกกระสนร่างกายอยู่ไปมาพร้อมกับขยับแขนที่ถูกมัดไขว้หลังเหมือนกับจะให้รณชัยช่วยแก้ให้อยู่ในที จ่าเข้มขยับมือจะแก้เชือกให้ดวงชีวันแต่รณชัยเอื้อมมือไปตะปบมือของจ่าเข้มเอาไว้ได้ทันท่วงที พร้อมกับออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด อุ้มขึ้นไปบนรถออสตินก่อนเอาเธอไปสถานีฉุกเฉิน บางทีเราอาจจะได้ข่าวกรองจากเธอ จ่าเข้มก้มลงอุ้มดวงชีวันขึ้นไปบนรถออสติน แล้วโยนร่างของหญิงสาวเข้าไปในเบาะด้านหลัง อึดใจต่อมาออสตินรุ่นพระเจ้าเหากระเบนหัววิ่งย้อนเข้ากรุงเทพ เป้าหมายก็คือสถานีฉุกเฉินที่ตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านโอลานย่านคลองจันทน์ด้วยความเร็วสูง ทิ้งเหตุการณ์อันโชกเลือดเอาไว้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไป หลังจากรีดข่าวจากดวงชีวันด้วยยาสารภาพความจริง CIA ก็ทราบแผนการที่แท้จริงของ KGB และได้วางแผนตลบหลัง KGB ในอันดับต่อไป และแล้ว เรื่องนักฆ่ามหาประลัยก็ขอจบเอาดื้อๆแบบนี้แหละครับ จบตอนที่ 36 และจบเรื่องนักฆ่ามหาประลัยแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ